เธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักกี่กี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากชวนเธอเต้นระบำ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียบอลอีกแล้วนะครับ ที่ช่อง Mitsubishiตี๋จัดหนักนะครับ วันนี้เฮียบอลนะครับ มาอยู่ที่งาน Big Motor Sale นะครับ ที่ไบเทคบางนานะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ได้ข่าวว่า Mitsubishi นะครับ จะเปิดตัวรถไททันตัวใหม่นะครับ มีทีเด็ดยังไงนะครับ ตามเฮียบอลมาดูกันเลย
ฉันไม่ได้ตั้งใจเธอมายืนหลอก ฉันมันคนใจง่ายแค่ขอเธอมาก่อน เธอทำให้ฉันหลงหลงเลยลืมทางออก แค่อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักกี่กี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากชวนเธอเต้นระบำปั๊บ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 เลยเธอชอบที่เต้นเลย ชอบเธอที่เธอ เธอมันน่ารักในปัตตภีนี้ คนเธอเซ็กซี่ I am serious เป็นดังนางฟ้าที่ส่งลงมาเกิด จะแชทไปหาเธอก็ให้เธอเปิดใจมันว่างอยากจะเข้าไปกอดเธอไม่ต้องการแค่ขอเบอร์ ไม่อยากเป็นคนที่สอง
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ ช่อง Mitsubishiตี๋จัดหนักกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับเฮียบอลนะครับ ที่งาน Big Motor ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้นะครับเฮียบอลนะครับจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับไททันตัวใหม่ครับ S Sport Limited นะครับ เดี๋ยวเฮียบอลนะครับจะมาบอกว่า ตัวเนี้ยมันเพิ่มอะไรบ้าง แล้วทำมาจากตัวไหนนะครับ ตัวนี้นะครับจะทำมาจากรุ่น จี แอล เอส นะครับ ตัวนี้เราจะเพิ่มออปชันให้กับลูกค้านะครับ ตัวด้านหน้านะครับตรงฝากระโปรงตัวนี้นะครับ ทางมิตซูมอเตอร์นะครับ ก็ทำเป็นลายสติกเกอร์ให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เสริมขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่วนตัวด้านหน้านะครับ ชายตรงนี้นะครับ คุณลูกค้าจะได้เป็นแบบสีแดงนะครับ แดงเลือดหมูนะครับผม เดี๋ยวเชิญมาตัวของด้านข้างตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เลย คุณลูกค้าก็จะได้เป็นแม็กจาก สิบเจ็ด นะครับ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ แล้วก็จะได้เป็น สีดำเงาอย่างนี้เลยครับ สวยไหมครับ ถือว่าเท่สุดนะครับแล้วก็มาส่วนตัวด้านข้างนะครับ ทางมิตซูนะครับ ได้เพิ่มสติกเกอร์ตัวนี้ให้กับคุณลูกค้านะครับ พร้อมกับตัวบันไดข้างครับ คาดด้วยเส้นสีแดงตัวนี้ ดูสปอร์ตกันไปเลยครับ นะครับ แล้วก็จะมาส่งตัวนี้ด้านท้ายนะครับ ทางมิตซูก็จัดเป็นตัวสติกเกอร์ให้เหมือนกันครับ ด้านนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่พอนะครับ ทางมิตซูนะครับ จัดเป็นตัวนี้ครับ เป็นตัวอ่าเป็นคาดสีแดงให้เลยเป็นไงครับดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ตัวนี้นะครับเฮียบอลนะครับ จะมาพามาชมภายในนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ เชิญมาเลยครับ อ่า จากปกตินะครับตัว จี แอล เอส ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบปรับแบบ manual นะครับอันนี้ทางมิตซูมอเตอร์เราเพิ่มให้เป็นเบาะไฟฟ้าให้กับคุณลูกค้า ถือว่าคุ้มกับราคาที่ลูกค้าเสียไปนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวเบาะนะครับเดินด้ายด้วยสีแดงนะครับทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ยังไม่พอครับพวงมาลัยก็เป็นหนังครับ เดินด้ายแดง นะครับ แล้วก็จะเพิ่มส่วนของตัว cruise control ให้กับคุณลูกค้า ตัวนี้ไม่พอครับ จะเพิ่มเป็นตัวนี้ครับหน้าจอ แสดงผลแบบ สาม ดี เลยครับ ถือว่าคุ้มสุดครับกับราคานะครับจะมีสองตัวนะครับ จะมีราคาเกียร์ธรรมดานะครับจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับแต่ถ้าเป็นสีขาวเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทครับแล้วก็ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ แล้วตัวนี้ รุ่นนี้นะครับก็จะมีสีขาวกับสีดำครับ ถือว่าถือว่าคุ้มมากครับและสุดท้ายนี้นะครับกับโปรโมชั่น Big Motor Sale นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับกับรุ่น Triton S Sport Limited นะครับตัวนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีรับประกันคุณภาพพร้อมค่าแรงเช็คระยะนาน ห้า ปีครับ ตัวนี้โปรสำหรับในงานแต่โปรสำหรับเฮียบอลนะครับให้กับแฟนคลับ Mitsubishi ตี๋จัดหนักนะครับเฮียบอลจัดให้ไปเลยครับดาว สามหมื่นเก้าพัน บาทครับแต่งเต็มจัดเต็มเลยครับกับแม็ก ชุดแต่ง roll bar เฮียบอลจัดให้หมดเลยครับ และลูกค้านะครับที่มีเงินดาวเยอะนะครับเฮียบอลจัดให้ไปเลยครับดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปีไปเลยชุดแต่งเต็มๆแบบนี้ไปเลยนะครับและก็ยังไงเดี๋ยวเฮียบอลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้กับทีมงาน Mitsubishi ตี๋จัดหนักนะครับนั้นเดี๋ยวเฮียบอลนะครับขออนุญาตไปขายรถให้กับคุณลูกค้าก่อนนะครับสวัสดีครับ
เธอสักกี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อเช่นเคยอยากชวนเธอเต้นระบำบับปะละลำบัมบัมเลยเธอชอบที่เต้นเลย